เดี๋ยววันนี้จะเป็นโปรแกรมออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมปวดเข่าหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแล้วนะครับเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีกำลังขาที่ฟิตลุกนั่งเดินขึ้นบันไดสบายนะครับรวมไปถึงใครที่มีอาการปวดเข่าก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดของท่านด้วยและที่สำคัญช่วยชะลออาการข้อเข่าเสื่อมหรือปัญหากวนใจเรื่องข้อเข่าด้วยนะครับใช่ไหมครับย่า
ใช่ค่ะ ขอรับรองเป็นประกันว่าถ้าออกกับหมอชวนฟิตแล้ว เข่าจะไม่เจ็บถึงแม้ว่าจะผ่าเข่ามาเมื่อก่อนนี้เดินกระดกกระเดกกระดกกระเดกแต่เดี๋ยวนี้สุดยอดสู้ๆสำหรับผู้สูงวัย
ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟิตด้วยกันเลยนะครับ
ฟิต
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม เข่าเสื่อม หลังเสื่อม หรือผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรวมไปถึงการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สามารถติดต่อพวกเราผ่านช่องทาง MDS Service ฟิตเนสกายภาพ ได้ผ่านช่องทางเบอร์ติดต่อข้างล่าง หรือ Facebook MDS Fitness กายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่
สวัสดีครับหมอเฟรมชวนฟิตนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ
สวัสดีค่ะ ย่าเคชวนฟิตเพื่อให้ทุกคนมีกำลังแข็งแรงแข็งแรงและแข็งแรง
โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณย่าเคเนี่ยก็เป็นคนไข้ VIP ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณย่ามีปัญหาอะไรครับบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ก็เมื่อก่อนนี้ปวดขามากแล้วก็ไปตรวจหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดย่าไปหาหมอวันเสาร์หมอบอกต้องผ่าตัดย่าบอกวันจันทร์เลยหมอตกใจก็ไปผ่าตัดวันจันทร์แล้วทำกายภาพแล้วก็มันก็ยังเจ็บอยู่เป็นปีจนกระทั่งมาหาหมอชวนฟิตหมอเฟรมได้ออกแบบการออกกำลังให้ย่าเลยหายหมดแล้วอีกข้างหนึ่งก็ไม่ต้องผ่าตัดสุดยอดจริงๆ
อีกข้างหนึ่งนี่ก็คือเข่าเสื่อมเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็เข่าเสื่อมเหมือนกันค่ะก็ชิดแล้วแล้วก็หมอบอกว่าพอข้างนี้หายจะต้องมาผ่าอีกข้างหนึ่งแต่ตอนนี้สุดยอดแข็งแรงไม่เจ็บเดินเหินสบายมาก
โอ้โหย่าเคพูดขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยววันนี้ย่าเคจะมาแชร์เทคนิคหรือท่าออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าออกกำลังหมอชวนฟิตทุกวันไม่เคยพลาดถึงเวลาก็จะต้องมาที่หน้าจอละออกกำลัง
แล้วก็ สุดยอดเลยครับงั้นวันนี้จะเป็นท่าออกกำลังกายที่สำหรับคนที่ผ่าเข่าไปแล้วข้างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่ได้ผ่าเข่าแต่มีอาการข้อเข่าเสื่อมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าย่าเคพูดเกินจริงหรือเปล่าแล้วก็ย่าเคมีความฟิตแค่ไหนถ้าพร้อมจะฟิตเหมือนย่าเคแล้วเดี๋ยวเราไปสู้ด้วยกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สู้ด้วยกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยนะครับย่า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเลือกเหยียดกล้ามเนื้อขากันก่อนนะครับเริ่มจากวิธีการเหยียดขาออกมาครับ เอาขาวางไว้ที่พื้นนะครับเหยียดเข่าให้ตรงหน่อยนะครับหลังจากนั้นเอามือจับหน้าขาค่อยๆยืดครับค่อยๆยืดลูดไปตามขานะครับหลังตั้งตรงไว้ค้างไว้10วินาทีนะครับกระดกข้อเท้าขึ้น ย่าสบายไหมครับ
สบายมาก
ตึงไหมครับ
ไม่ตึง
โอ้สุดยอดเลยครับ
ก็ออกทุกวัน
โอเค เปลี่ยนข้างนะครับย่า ปึ๊บเหยียดขาตรงกระดกข้อเท้าขึ้นครับเอามือลูดๆตามขาเลยครับ10 วินาทีนะครับ หลังตรงไว้ โอเค ต่อไปยืดกล้ามเนื้อก้นกันบ้างครับย่า
ครับ
เอาขาไขว้ครับ โอเคสบายเลยนะครับ
โอ้สบายมาก
ค่อยๆเอามืออีกข้างหนึ่งจับที่เข่าแล้วค่อยๆดึงเข้ามาให้ชิดหน้าอกนะครับตั้งหลังให้ตรงไว้จะรู้สึกตึงที่บริเวณข้างขานะครับและบริเวณก้นนะครับค้างไว้10 วินาทีครับ ตึงไหมครับย่า
ตึง
ตึงเนาะแต่ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะตึงค่ะ
ถ้าเจ็บบอกทันทีนะครับอย่าฝืนนะครับ โอเค ค่อยๆวางขาลงครับ ต่อไปนะครับสลับข้างครับ ตั้งหลังให้ตรง บิดครับ ข้างไหนตึงกว่ากันครับย่า
พอๆกันนะ
พอๆกันเนาะ
แต่ไม่เจ็บอ่ะถ้าหมอจะถามให้เจ็บอ่ะผิดหวังค่ะ
โอ้ของจริงนะครับเนี่ย
ผิดหวังแน่นอนค่ะ
10โอเค แต่ว่าคุณผู้ชมสมหวังใช่ไหมครับย่า
คนผู้ชมสมหวัง
<laughs> โอเคครับต่อไปไขว้ขานะครับไขว้ขา เอามือจับไว้สองข้างค่อยๆตั้งหลังให้ตรงค่อยๆก้มลงไปครับ ช้าๆนะครับ ไหวไหมครับ
สบายสบาย
สบายโอเค
ชิว
อีกข้างหนึ่งนะครับไขว้ขาตั้งหลังให้ตรงก้มไปด้านหน้าครับ โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม step ที่2นะครับย่าก็คือการพยายามกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดหรือว่าการ warm up นะครับเดี๋ยวย่าพร้อมแล้วนะครับ
ออฟ
พร้อมครับมานั่งหลังให้ตรงพิงพนักเลยครับ
โอเคครับ
เหยียดขาออกมาโอเคนะครับต่อไปนะครับเราจะค่อยๆกระดกขึ้นแล้วงุ้มลงนะครับทำทั้งหมด10 ครั้งนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ1ระหว่างนี้เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยนะครับ
ได้
ปีนี้ย่าอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อแค่76ค่ะ
โอ้แค่นั้นเองนะครับ
หนูยังเด็กอยู่
<laughs> สุดยอดเลยครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหมครับ
เป็นบทเลขแล้วแต่เราจะคิด
แต่ใจวัยรุ่นเลย
วัยรุ่นเลย
โอ้โห
ยังเต้นระบำได้สบาย
<laughs> โอเค ค่อยๆวางลงนะครับย่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราซอยเท้านิดนึงนะครับ เดินซอยเท้าเบาๆ สัก 30 วินาทีนะครับย่า แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไหนต่อครับ
อ๋อว่าจะไปเที่ยวเวกัสค่ะ
อ๋อ เวกัสมีใครครับย่า
ไปเที่ยวเวกัสไปเยี่ยมหลาน แต่ก่อนไปเวกัสมีทริปอุบลค่ะ
อุบล โอ้โห เรียกว่า 76 นี้เที่ยวเยอะกว่าสมัยก่อนใช่ไหมครับ
โอ้เที่ยวใครชวนไปไหนไปหมดอะค่ะ
ไปหมด ไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวสู้ตลอด
ต้องพกยาด้วยไหมครับ
ไม่พกค่ะ
โอ้โห ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา warm up อีกนิดนึงนะครับ ย่าเอาท่าเดิมนะครับ พิงพนัก เหยียดขาออกมา กระดก แล้วก็ขึ้นลง 10 ครั้งนะครับ ไปครับ สมัยก่อนก็ทำงานหนักใช่ไหมครับย่า
หนักมาก
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ใช้ทั้งกำลังแขนกำลังขา
ก็เลยเข่าเสื่อมเร็วเลยเนาะ
เข่าเสื่อมเร็ว
เดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนอันไหนรู้สึกแข็งแรงกว่ากันครับ
น่าจะตอนนี้แข็งแรงกว่า
โอ้โห
เพราะว่าได้หมอชวนฟิตช่วย
โอ้โห
ถ้าทุกคนอยากแข็งแรงต้องตามหมอชวนฟิตทุกคลิป
โอ้โห ขอบคุณครับ
อย่าขี้เกียจ
อีกรอบหนึ่งนะครับ 30 วินาที ซอยขาครับ ไม่เหนื่อยเลยครับเนี่ย ชวนคุยตั้งนาน ไม่มีหอบ
ไม่มี
ปกติเข้าฟิตเนสไหมครับย่า
อาทิตย์ละ3 วัน
อาทิตย์ละ 3 วัน
ยกน้ำหนัก
นี่บอกผลเลือดหรือว่าบอกผลมวลกระดูกได้ไหมครับ
อ๋อมวลกระดูกนี่ไม่พรุนแต่ผลเลือด 100%
ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีความดันแต่ก็ดีขึ้นไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล
โอ้โห
ไม่มีโรคประสาท
<laughs> สุขภาพจิตดีนะครับ
สุขภาพจิตดีมาก
โอเค บ่า ต่อไปของจริงแล้วนะครับย่า
ของจริงละ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
มา เดี๋ยวเอากล้ามเนื้อขาก่อนนะครับย่ากล้ามเนื้อขาไหนขอจับหน่อยครับ
ครับ
มีไหมครับ เหยียดขาออกมาครับ เหยียดขาออกมา โอ้โห
โอ้แข็ง
เป็นก้อนปักๆเลย <laughs> โอเค มา งั้นเราเอาแบบกลางๆแล้วกันนะครับย่าเอาน้ำหนักธรรมชาติเลยนะ
ได้ โอเค
เอาขาไขว้ครับ แล้วค่อยๆนั่ง หลังตรง เหยียดขาออกมาครับ ค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ ค่อยๆวางลงครับ สัก5 ครั้งนี้ไหวไหมครับ
โอ้โห10 ครั้งแล้วยังไหว
<laughs> โอเคครับครั้งที่2นะครับ อึ๊บ หายใจสบายๆนะครับ ไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ ค่อยๆวางลงครับ ครั้งที่3นะครับไปครับ โอเค ครั้งที่4นะครับฮึบโหย่าไม่สั่นเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ข้างนี้เป็นข้างที่ผ่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ข้ามเนื้อกลับมาแล้วเนาะหลังผ่านี้ตอนแรกนี้ ค่อยๆวางลงนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ หลังผ่านี้จับกล้ามเนื้อไม่มีเลยใช่ไหมครับย่าผ่าเข่าใหม่ๆ
ใช่ ใช่ตอนนี้แข็ง
ต้องกลับมาสร้างเลยเนาะ
ใช่
ค่อยๆวางลงครับ มาต่อไปข้างที่เสื่อมบ้างนะครับ
กล้ามที่เสื่อม
มา ไขว้ขาครับ ไปครับ โอเค ครั้งที่2นะครับอึ๊บ
ข้างที่เสื่อมก็ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้
ไม่ต้องกินยาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
โอ้สบายเลยเนาะครั้งที่3ครับไป
แต่ต้องออกกำลังกาย
ถ้าหยุดเมื่อไหร่ปวดเลยไหมครับ
ถ้าหยุดมันก็ไม่ปวดอ่ะแต่ก็ไม่กล้าหยุดอ่ะ
<laughs> อ่ะสุดท้ายนะครับย่าสำหรับท่านี้1 2 3ไปครับ โอเค อ่ะพักแป๊บหนึ่งนะครับหายใจเข้าหายใจออกแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อยไหมครับเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยสบายสบาย
วัยรุ่นอายแล้วครับ <laughs> ผมเมื่อย <laughs> ผมเมื่อยแล้วครับ
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย
ต่อไปท่าที่2นะครับเดี๋ยวเราพักกล้ามเนื้อขานะครับย่าเดี๋ยวมาสร้างกล้ามเนื้อน่องกันบ้างเนาะเพราะว่า
ครับ
มันสำคัญต่อการเดินการลุกเหมือนกันนะครับ
ครับ
วิธีการนะครับเอามือวางไว้ที่หน้าขาพิงหลังไว้นะครับแล้วเรากระดกข้อเท้าขึ้นครับค้างไว้10วินาทีนะครับ ค่อยๆวางลงนะครับ ไปครั้งที่2นะครับ5ครั้งนะครับ เป็นตะคริวไหมครับย่า
ไม่เป็นเลยค่ะ
ครั้งที่3นะครับอึ๊บ
ตั้งแต่ออกกำลังก็ไม่เคยเป็นตะคริว
โอ้ก่อนหน้านี้เป็นบ่อยเหรอครับ
ก็บางครั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยเป็น
โอเค
ไม่ทราบว่าตะคริวเป็นยังไงแล้ว
<laughs> ต่อไปครั้งที่4นะครับไปครับ ย่าอ่ะพูดอย่างนี้แฟนคลับย่าเยอะแน่เลยครับอย่างเงี้ย
จริงๆต้องออกกำลังนะแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกดี ไม่เจ็บปวดแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี
โอเค
เที่ยวได้
รอบสุดท้ายนะครับไปครับปึ๊บ โอเคเป็นไงบ้างครับย่าเมื่อยไหมครับ
สบาย
สบาย
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย สุดยอดครับ
สุดยอด
คุณผู้ชมเมื่อยเหนื่อยยังไงบอกกันด้วยนะครับ
ต้องเหมือนกันถ้าทำทุกวันรับรองประกันได้ไม่มีเมื่อยไม่มีเหนื่อยไม่มีเจ็บไอ้ที่จะผ่าก็ไม่ต้องผ่า
อ๋อ confirm นะครับ
ไอ้ที่ผ่าแล้วก็ไม่เจ็บ
สุดยอด
สุดยอด
ต่อไปท่าที่3นะครับจะมาทดสอบหน่อยว่าย่าฟิตแค่ไหนนะครับจะเป็นการลุกแล้วก็นั่งนะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขาแกนกลางลำตัวรวมถึงกล้ามเนื้อก้นด้วยนะครับ สมัยก่อนย่าเป็นไงครับลุกยากไหมครับสมัยก่อน
ยากยากแล้วก็ยาก
ต้องมีคนให้ประคอง
ต้องประคองต้องหลานต้องทำมือแล้วก็ต้อง
ต้อง
จับจุงเดี๋ยวนี้สบาย
เดี๋ยวนี้สบายนะครับมาพร้อมกันนะครับย่า10 ครั้งไหวไหมครับ
ครับ
ไหวนะครับไปเลยครับไปครับค่อยๆยืนครับปึ๊บหายใจเข้า หายใจออกครับแล้วค่อยๆนั่งหย่อนก้นช้าๆครับ โอเค ครั้งที่2นะครับยืนครับปึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ค่อยๆนั่งครับ ย่าหกล้มบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่หกล้มเลยนะครับครั้งที่3ครับปึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆนั่งครับปึ๊บ ครั้งที่4นะครับไปครับปึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนั่งนะครับ ครั้งที่5ครับปึ๊บ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับว่าย่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
หายใจพูดสบายเนาะ
สบายสบาย
ครั้งที่6ครับปึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆครับ ครั้งที่7นะครับอึ๊บ หายใจเข้าหายใจออกอันนี้ลดน้ำหนักไปด้วยใช่ไหมครับย่า
ครับ
น้ำหนักลงไปกี่กิโลแล้วครับ
2 โลแล้วครับ
โอ้ครั้งที่8ครับอึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนั่งลงนะครับ
หมออย่าใช้มือช่วยสิครับ
<laughs> โอเคครับ
เวลานั่งอ่ะ
ครั้งที่9ครับหายใจเข้าหายใจออกโดนแซวแล้วครับ ค่อยๆนั่งครับ
ใช้มือช่วยอ่ะหมอไม่ยุติธรรมอ่ะ
ครั้งสุดท้ายครับผม หายใจเข้าหายใจออก เห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นว่าอายุน้อยจะแข็งแรงกว่าอายุเยอะนะครับ <laughs> ก็การฝึกลุกนั่งแบบนี้บ่อยๆนะครับถ้าท่านยิ่งลุกนั่งได้เร็วลุกนั่งได้อย่างมั่นคงนะครับก็จะป้องกันการหกล้มและป้องกันกระดูกหักได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้เองก็อยากให้ฝึกบ่อยๆใช่ไหมครับย่า
ใช่ครับ
โอเคครับต่อไปท่าที่4แล้วนะครับย่าจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อก้นด้านข้างนะครับเพื่อให้ย่าสามารถเดินได้อย่างมั่นคงเดินไม่เซนะครับย่าพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับเริ่มจากการยืนตัวตรงจับเก้าอี้ให้มั่นคงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราค่อยๆเตะขาซ้ายนะครับไปทางด้านข้างนะครับย่าโอเคแล้วก็ค่อยๆวางลง เตะขาซ้ายแล้วก็วางลงทำข้างละ10ครั้งนะครับซ้าย10ขวา10นะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับครั้งที่1ครับ ช้าๆนะครับได้กล้ามเนื้อ2 3ไม่เซเลยเหรอครับย่า
ไม่เซ
โอ้โห การทรงตัวดีนะครับยืนขาเดียวได้แข็งแรงมาก ครั้งสุดท้ายนะครับ10โอเคต่อไปสลับข้างกันบ้างนะครับกล้ามเนื้อก้นเองนะครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่คอยช่วยในการ support และพยุงเข่าของเราด้วยนะครับดังนั้นเองให้ความสำคัญกับกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อก้นด้านข้างด้วยนะครับโอเคครับ1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ6เมื่อยไหมครับย่า
ไม่เมื่อยค่ะ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
8 9 10โอเคสุดยอดเลยครับโอเคครับท่าสุดท้ายแล้วครับย่าจะเป็นการฝึกทั้งกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นนะครับท่านี้อาจจะยากเล็กน้อยแต่ย่าว่าง่ายใช่ไหมครับ
ง่ายเสมอ
<laughs> โอเคครับวิธีการนะครับยืนพิงกำแพงนะครับก้าวขาออกมาด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับ เอาอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับย่าโอเคหลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆนะครับเอาหลังนะครับถูกำแพงหลังชิดกำแพงแล้วค่อยๆถูลงย่อเข่าลงนะครับ ให้เข่าไม่เลยปลายเท้าแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับหลังจากนั้นยกแขนขึ้นมาครับ 30 วินาทีนะครับย่าพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปแล้วครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นการฝึกทั้งกล้ามเนื้อท้องแกนกลางลำตัวนะครับกล้ามเนื้อต้นขารวมถึงกล้ามเนื้อก้นด้วยนะครับ โอ้โห ย่าไม่สั่นเลยเหรอครับ
ไม่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
สบายสบาย
สบายสบายนะครับโอ้โห30 วินาที
ครับ
ได้สัก1 นาทีไหมครับย่า
โอ้ยสบาย
โอ้โห สุดยอดเลยครับก็หวังว่าผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับก็จะสามารถทำได้พร้อมกันกับเรานะครับใครที่ทำไม่ไหวถึงจุดนี้ไม่เป็นไรนะครับให้ตรงนี้เป็นปลายทางที่ท่านสามารถไปถึงก็ได้นะครับ โอเคครับย่าค่อยๆวางมือ ค่อยๆยกยืนครับ โอ้โหสุดยอด อันนี้ของแถมนะครับถ้าจะเช็คจริงๆว่าย่าฟิตอย่างที่พูดไหมครับย่าลองสควอตสัก5 รอบได้ไหมครับกางขาออกมานะครับ
โอ้สบายมาก
ชูมือขึ้นมาค่อยๆหย่อนก้นไปด้านหลังครับ ค่อยๆยืน หนึ่ง อึ๊บ สอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้าโอ้โห
สุดยอด
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในวันนี้เองนะครับก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะชวนคุณย่าที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับมาได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์ความฟิตให้ทุกท่านเห็นจริงๆนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกท่านเห็นว่าแม้ว่าจะผ่าตัดแล้วยังไม่ได้ผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมมีอาการปวดนะครับขอแค่มีกำลังใจก็สามารถมาออกกำลังกายด้วยกันทุกวันและที่สำคัญนะครับย่าเคทำให้เห็นแล้วว่าออกกำลังกายเป็นประจำสามารถทำให้ท่านมีอายุ 76 ปีและมีความแข็งแรงในแบบนี้ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงไม่ได้พูดเกินจริงไปเลยนะครับใช่ไหมครับย่า
ใช่ค่ะขอให้ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้สูงวัยแต่เราสามารถทำให้ตัวเราเป็นวัยรุ่นได้ ถ้าออกกำลังตามหมอชวนฟิตทุกคลิปค่ะขอรับรองสู้ๆ
สู้ๆครับผมก็ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและอยากจะให้คนที่ท่านรักมีความแข็งแรงแบบย่าเคนะครับก็สามารถส่งต่อคลิปวิดีโอนี้ไปชวนทุกท่านให้มีความฟิตมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเรารักใครให้ชวนฟิตใช่ไหมครับย่า
ให้ชวนฟิตใช่
โอเคก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับครั้งหน้าถ้าหากว่าชอบย่าเคถูกใจย่าเคนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวย่าเคจะมา
บ่อยหน่อย
<laughs> ได้เลยครับก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ
มาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้สูงอายุได้มีอายุน้อยลง
ได้มีอายุน้อยลงนะครับโอ้โห คำนี้ดีมากเลยครับย่าได้มีอายุน้อยลงสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขแล้วเราจะฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ดีมาก ฟิตไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคก็ขอชวนให้ผู้สูงอายุทุกคนออกกำลังกายหมอชวนฟิตทุกคลิปรับรองร่างกายแข็งแรงแล้วก็สามารถกระชากวัยได้20 ปี
20 ปี
20 ปี
โอเคตอนนี้ย่าเท่าไหร่นะครับ
76แต่จริงๆแล้วมัน50เอง
<laughs> โอ้โห
บายสุดยอด
อีกสักเทปไหวไหมครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ย สบาย